ຍິ້ມໄດ້ແມ່เจ้าบ่าวก็ยิ้มโซ่แค่ด้วย <laughs> สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอของบาลาดอกคลิปวิดีโอนี้มาแห่เขยได้พี่น้องกันดิ อยู่ที่บ้านเซโปนเก้าเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเด้ เจ้าบ่าวได้ไว้ห้าสิบปลายเนาะ เจ้าสาวก็ได้ไว้เกือบเหยียบหลักห้าสิบคือกันพี่น้องเอ้ย นี่ทางนั้น จัดงานเตรียมท่าแล้ว ยิ้มได้แม่เจ้าบ่าวก็ยิ้มโซ่แค่ด้วย <laughs> นี่คือประเพณีของชาวผู้ไทยเซโปนพี่น้องเอ้ย โพ้นทางเจ้าสาวมารอทาเลยเด้ เอาคักปะเด้ มีประตูสามด้านพุ่น
ได้นอมาได้นอนี่นอ มาข้ามมาคูนก็ได้ผ่านประตูเงินประตูทองเข้าคนใดจะเข้าได้แต่ก็ผ่านประตูเงินประตูทองเข้าบ่ได้ได้ เย็นก่อนเย็นก่อนเย็นก่อนเด้อเย็นก่อนเด้อ ผ่านแล้วได้
เจ้าบ่าวก็ได้ไว้ห้าสิบปลาย เจ้าสาวได้อยู่ในวัย สี่สิบปลายเนาะเกือบเหยียบหลักห้าสิบคือกันพี่น้อง ผ่านมาแล้วประตู ปองหนึ่งเนาะยังปองที่สองกับที่สาม ประตูเงินประตูทองนี่ <laughs> เรียบร้อยไปเลย ตอนนี้ญาติพี่น้องและหมู่คู่เพื่อนฝูงเฒ่าแก่เนาะ กำลังเข้าไปสู่ เตรียมผูกแขน
เชิญเชิญเชิญ
เตรียมผูกแขนเอื้อนขวัญนี่นี่ อันนี้คืออุ้มหมอนอุ้มสาดมาช่วยเนาะ นี่นี่ เอาเย็นเย็นพอเท่าเย็น
มาพี่มึงออกมาพี่
ได้เจ้าสาวครับพี่น้อง นี่อันนี้คือบรรดาเฒ่าแก่ได้นั่ง นั่งชิดฟ้ามานี่เฒ่าแก่ได้นี่เฒ่าแก่ลูกตาได้นี่ ก็จะมีการผูกแขน ผูกแขนเอิ้นขวัญแล้วก็ มอบสินสอดอย่างต่างๆเนาะ องค์ค่าหัวค่าดองอะไรพี่น้อง แล้วก็ ฟ้อนรำวงอันดับต่อไปพี่น้อง เออผูกแขนกับหมูเด้พี่น้องเอ้ย กับฮีตของประเพณีเขาเจ้าก็กินงัวเด้พี่น้อง กินงัวกินควายกระแตงสู้นี่กินงัว กระแตงเมื่อ เพื่อนเมื่อชาติแล้วแม่นกินควาย กินควายคือฮีตของประเพณีที่เคยปฏิบัติกันมา ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์พู้นแหละ
ใบอนุมัติทางครอบครัว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเอกราชประชาธิปไตยฉบับเลขที่ สองห้าสามหนึ่งครับ ลงวันที่ศูนย์เจ็ด เดือนสี่สองพันสอง
และทุกการจัดตั้งบ้าน พร้อมด้วยญาติพี่น้องทั้งสองฝ่าย ได้ตกลงเห็นดีเฮ็ดใบยั่งยืนการแต่งดองให้แก่ ท้าวซิมมา อายุห้าสิบเอ็ดปีบ้านพิน เมืองซำใต้แขวงหัวพัน สร้างครอบครัวกับนางกอนแก้วเพชรภูไทย อายุสี่สิบห้าปี
เคยไทยเหนือไผไทยใต้พี่น้องเอ้ยคนแขวงซำเหนือ
และนางลุ่ม
มาได้เมียแขวงสะหวันนะเขต
อาชีพสินสอดค่าดองทั้งหมด เงินสิบล้าน คำหนึ่งบาทหมูหนึ่งโต หมูสองโตไก่แปดโตข้าวสารห้าสิบโลเหล้าสาวลิตร สินสอดขึ้นพร้อมตัวเท้าแต่งดอง ลงมีเงินสดสิบล้าน คำหนึ่งบาทหมูหนึ่งโตหมูสองโต ไก่แปดโตข้าวห้าสิบโลเหล้าสาวลิตร สินสอดค่าดองที่ยังค้าง ลงมีเงินจำนวนสิบล้านคำหนึ่งบาท
ตอนนี้เจ้าบ่าวกำลังไต่เทียนพาขวัญ เออเอายิ้มเด้อตอนไต่เทียนก็ ยิ้มนะได้เออนั่นล่ะบ่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว <laughs> โอ้โห ตอนนี้ญาติพี่น้องกำลังมาร่วมอวยพรใส่ผูกแขนให้ พระอาจารย์กำลังสูตร สูตรพาขวัญสูตรเอิ้นขวัญ เหล้าแก้วหนึ่งอยู่ในพาขวัญ อันนั้นคือขันเงินค่าดองนะ นั่นคือเงินค่าดอง เงินค่าดองคือว่า เงินค่าสินสอด กับคำหนึ่งบาท โอ้ เจ็บจอกเลย อันนี้ เฒ่าแก่ลุงตาญาติพี่น้องกำลังย้ายผ้าขวัญเฮ้ยย้ายผ้าผูกแขน เพื่อผูกแขนบ่าวสาว คู่สร้างคู่สมกันไหม เออ ผูกแขนเอิ้นขวัญและอวยพรใส่ให้แก่คู่บ่าวสาวสร้างครอบครัวใหม่ อยู่ในนี้จะมีญาติพี่น้องหมู่คู่เพื่อนฝูงเพื่อนมิตรสหายต่างๆ สมบัติก็ช่วยไปแล้วเนาะหนึ่งแสนกีบเนาะ คำคุณผัวใหม่เมียใหม่เขาเจ้า คือเขาเจ้าแต่งงานกันโดยที่ว่าบ่ได้หวังเงินหวังทองค่าสินสอดหลวงหลายภายมากเนาะบ่ได้เอิ้นเอา ค่าสินสอดหลายเขาเอิ้นว่า อยากได้กันนะนะสู่คนสู่อยากสร้างครอบสร้างครัวอยากสร้างฐานะด้วยกัน แต่งงานกันด้วยความรักหลังจากจบพิธีจากการ ผูกแขนนี้แล้วก็สิ ต่อใส่ฟ้อนรำวงพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นสิริมงคล ให้แก่คู่บ่าวสาว
ບັດນີ້ທັງສອງສົມປອງເປັນຄູ່ກັນແລ້ວ ໄດ້ເປັນຜົວເປັນເມຍແກ້ວແທ້ແລ້ວກັບຄວາມສຸກສັນ ອະໄພໃຫ້ກັນ จงของหักให้ยืนยาวมัน อย่าแปรผัน ชั่ววัน ไป สัก สองขอจงเป็นน้อง
ต้องคู่กันแล้ว เป็นผัวเมียแก้ว แต่แล้วพบความสุขสันต์ แม่งามวันมา ไป อาภัยให้กัน ดวงใจสองจงยึดมั่นต่อกันกวนผัวเดียวเมียเดียว จงของหักให้ยืนยาวมัน แต่พัน สู่วัน ทรัพย์สินเงินทองขอจงเนืองนองหลั่งไหล แม้ สมุทรสาย ให้เลิศด้วยปาฏิหาริย์ บัดนี้ทางสอง สมปองเป็นคู่กันแล้ว ได้เป็น